สวัสดีครับ And thank you so much, Bank, for the warm welcome. And first of all, thanks to all of you for taking the time. I know you are very, very busy people. So I hope you will enjoy today, learn a little bit, get inspired, but also learn from each other, exchange ideas. I only have two short topics I want to
ก็คือสุดท้ายเลยค่ะ
สุดท้ายเลย
สุดท้ายเลย ก็คืออยู่ในลูกอุ้มระดับสาม
และขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแต้วณฐพรและคุณแมทธิวดีนว้าวว้าวว้าวสวยหล่อทั้งสองท่านเลยนะครับ ดีใจมากๆเลย ปกติเราเจอกันตามงานเนาะวันนี้ได้มาร่วมพูดคุยกัน
ใช่ วันนี้เราก็เจอกันที่งาน
ที่งานเหมือนกัน
เจอกันกลางกลางวันเจอกันบ้างนะ
ใช่
ไม่ใช่กลางคืน
กลางวันเลยนะครับอ่ะขออนุญาตทั้งสองท่านนั่งก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันแบบสบายๆนะครับผม เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าวันนี้เรามาในเรื่องของแบบว่า daily weight management ในเรื่องของการควบคุมการสุขภาพร่างกายต่าง
ไปเมื่อประมาณแบบอ่า let's say สิบปีที่แล้ว
ๆ ชอบความ let's say
อ่า สิบปีที่แล้ว
อ่ะสิบปีเลย
อ่ะ
ตั้งแต่สมัยเรียนไหมหรือว่า
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ
เป็นคนไม่ออกกำลังกายเลย
ครับ
ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นแบบอยากทำธุรกิจ ก็เลยทำชุดออกกำลังกาย
อ๋อ
แล้วพอทำชุดออกกำลังกายก็ชีวิตก็พาเราไปเป็นพรีเซนเตอร์ของฟิตเนสในการออกกำลังกาย
อ่า
ก็เลยได้เข้าไปออกกำลังกายเข้าไปอยู่ในวงจรของการออกกำลังกายค่ะ
ครับ
แล้วพอเริ่มรู้จักการออกกำลังกายอะก็เลยแบบเริ่มดูแลตัวเองเรื่องการทาน
อืม
เริ่มแบบหาความรู้
อ่าอะไรกีฬาแปลกๆก็ก็ลองมาหมดแล้ว จนมาอยู่เมืองไทยแล้วก็อ่าช่วงแรกที่มาอยู่ก็ไม่ค่อยได้ได้เล่นกีฬาสักเท่าไหร่เราก็จะเน้นในเรื่องของของการเที่ยวเป็นหลักนะในช่วงนั้น จนอ่าได้มาเข้ามาอยู่ในวงการ เริ่มเริ่มเดินแบบถ่ายแบบแล้วก็แล้วก็ออกเทปด้วยนะฮะออก
เทปนะครับ
เทป
ผมกำลังนั่งฟังตามอืมเทป
รู้ไวเลยนะถ้าใครยังไม่รู้ว่าเทปคืออะไรนะเมื่อก่อนมันจะเป็นตลับนะ เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ
ผมว่าน่าจะน่าจะทันกันอยู่ แต่ผมไม่ทันตรงนี้ว่าพี่เคยออกเทปด้วยเหรอ
อ๋อเทป
อ่า
ก็ก็คือ
นักร้องด้วย
ก่อนเทปก็จะมีเรื่องของการการฝึกฝึกฝึกร้องฝึกเต้นเป็นหลักซึ่งซึ่งก็ต้องต้องใช้ร่างกายมากเราก็รู้รู้เลยว่าถ้าเกิดเราไม่เล่นกีฬาแล้วก็แล้วก็ปล่อยตัวก็คือก็ก็จะแย่
อ๋อ
performance บนเวทีก็จะไม่ไหวก็เลยเริ่มกลับมาอ่ามาวิ่งแล้วก็เข้าในเรื่องของยิมต่างๆ เพื่อจะจะเพิ่มอ่าความฟิตของร่างกายนะฮะ
ครับผม
ที่จะทำงานในในวงการ
ในขณะเดียวกันเราก็แบบเหมือนตั้ง goal ไปเล็กๆเพื่อที่จะแบบโอเคแบบขับเคลื่อนตัวเองไปอยากมีซิกแพคก่อนสิ้นปีจะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นแบบอะไรที่ joy
เป็น motivation ไป
ใช่
นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์จากพี่แต้วนั่นเองก็คือ self love รักตัวเอง เมื่อสักครู่เนี่ยคุณเอที่เป็นผู้ประสบเหมือนกับว่าเคยมีน้ำหนัก
ค่ะ
น้ำหนักเกินเนี่ยเขาได้บอกเลยว่าการลดน้ำหนักเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลด้วยเนาะ
แชร์ให้คนอื่นได้ค่ะ
คือแต่ละ
เพราะฉะนั้นก็เริ่มที่ตัวเราเองเลยค่ะ
โอเคขอบคุณคุณแต้วครับผมอ่ะคุณแมทธิวครับ
ครับผมก็ เริ่มที่ตัวเราฮะทำให้มันเป็นเป็นอ่า habit ของเราให้มันตื่นมาแล้วมันเป็นเป็นธรรมชาติของเรา เราก็จะจะมีความสุขไปด้วย แล้วก็จะมีมีสุขภาพที่ดีไปด้วยอย่างแน่นอนฮะแล้วก็ก็หา motivation เป็นของตัวเองครับบางคนก็เป็นลูกบางคนก็เป็นพ่อแม่เป็นเป็นคนรอบตัวเราอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าก็มีก็ก็เป็นแรงกระตุ้นที่ที่ดีครับเพราะว่าโลกนี้มันมีอะไรที่อ่าสวยงามที่เราจะต้อง explore อีกเยอะแยะฮะเพราะฉะนั้นสุขภาพที่ดีก็จะสามารถมามาแนะนำอ่าเคล็ดลับในเรื่องของการการดูแลสุขภาพของพวกเรา แล้วก็ความความรักความชื่นชอบที่เรามีต่อการออกกำลังกาย ซึ่งก็ก็พยายามให้มันเป็นเอ่อหนึ่งในกิจกรรมที่เราจะต้องต้องทำภายในหนึ่งวันนะฮะจะจะมากหรือน้อยก็ก็แล้วแต่เวลาว่างแต่ว่าขอให้มีมีบ้างแล้วก็เราจะได้มีมีชีวิตที่ดีฮะชีวิตที่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
healthy
ใช่ค่ะ ก็วันนี้จอยมากเลยได้มาเหมือนแชร์ประสบการณ์เนาะเพราะแต่ว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือว่าแม้แต่การลดน้ำหนักมันเป็น journey ที่ต่างคนต่างแบบต้องเผชิญแล้วก็รับผิดชอบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งก็สนุกมากค่ะสำหรับวันนี้ที่ที่ได้มาเอ่ออยู่บนเวทีมาคุยแล้วก็มีพี่แมทธิวมาแชร์ด้วยค่ะ
ถ้าพูดถึงการลดน้ำหนักเราเคยผ่านคำนี้กันมาไหมหรือว่า
ลดน้ำหนักแล้วฮะ
เกิดมาแล้วมันเป๊ะอย่างนี้เลย
มีโอ้โหลดน้ำหนักต้องมีอยู่แล้วครับ เราก็ทำงานในในในกองถ่ายมามาเยอะนะ ก็จะมีช่วงที่แทบจะไม่มีมีวันนะนะตื่นมาก็เข้ากองเสร็จกลับบ้านดึกทั้งวันก็กินแต่ขนมของทอดอะไรก็แล้วแต่แน่นอนฮะมันก็จะมีเรื่องของไขมันเรื่องของความอ้วนบ้างในในแต่ละช่วงก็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 ต้องมีวิธีจัดการของของเรานะซึ่งซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
journey ของแต่ละคนก็ก็ไม่เหมือนกัน เราก็ได้มาแชร์ในในส่วนของเราว่ามันมันเป็นยังไงบ้างเผื่อที่จะเอ่อใครคนอื่นจะอาจจะนำไปใช้บ้าง ใครที่มีมีปัญหาเรื่องของความอ้วนหรือว่าหรือว่าน้ำหนักอะ
ให้ความสนใจมากน้อยขนาดไหนครับพี่แต้วกับการลดน้ำหนักตัวเอง
ค่ะ เอ่อเรียกเรียกว่าเป็นการดูแลน้ำหนักดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือโอจะพูดอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ลดอย่างเดียวเราก็มีในส่วนของการรักษาบางทีเราผอมไปเราก็ต้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อเหมือนเป็นการคุยกับตัวเองอะว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในจุดไหนทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ balance ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องของแค่การทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทั้งการทานการนอนการออกกำลังกายทุกอย่างแล้วก็สุดท้ายแล้วมันคือเหมือนกับ เอ่อดูแลน้ำหนักเป็นไลฟ์สไตล์แต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบไปถึงจุดนั้นพร้อมๆกันเพราะว่ามันจะทำให้เราทำได้นานแล้วก็สุดท้ายมันจะเป็นความสุขของเราเองด้วยค่ะ
อืม
จริงๆมีประสบการณ์ไหมหนักที่สุดแล้วจนต้องรีบลดลงต้องมีวิธีไหน
อืม ก็ มันจริงๆไม่ได้ไม่ได้อยากให้มองที่น้ำหนักตัวตัวเป็นหลักอะนะเพราะว่าเพราะแต่ละคนก็ไม่ได้อยากที่จะบางคนไม่ได้อยากจะผอมอะไม่ได้อยากจะเขาก็
อืม อืม
happy กับกับกับการที่มีมีเนื้อบางทีสุขภาพดีคือใส่เสื้อผ้าก็ก็ก็ดีบางทีผอมไปก็ก็ไม่ใช่เรื่องที่สวยงามสักเท่าไหร่แต่ว่าเอาเป็นว่าสุขภาพ
ใช่ ค่ะ
รวมๆอ่ะเราเรา healthy เราใช้ชีวิตแบบคล่องตัวได้เราเราตื่นมาแล้วเรา
อืม
fresh มีมีแรงที่จะออกไปลุยในแต่ละวันแล้วก็แถมอ่าใส่เสื้อผ้าก็ก็ดูดีมั่นใจด้วยมันมันเป็นสิ่งที่ผมว่าอ่าเราเราทุกคนควรจะควรจะมีมีเป้าหมายไว้ประมาณนี้จะจะจะดีที่สุดนะฮะ
ค่ะ
อืมอย่างคุณแต้วมีปัญหาเรื่องนี้มาด้วยความที่ต้องเข้าจอออกจออย่างเงี้ยพอคนทักที่มันมี
เอาจริงๆนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของทุกคนไม่ใช่แค่ว่าแบบเป็นนักแสดงหรืออะไรเดี๋ยวเนี้ยเพราะว่าคือแต่ว่ามองมองว่าการดูแลตัวเองอะอย่างที่พี่แมทธิวพูดไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักมันคือการเหมือนแบบที่เราดูแลให้สุขภาพเราเราดีมันก็จะเป็นเรื่องของการตั้งแต่ทำความเข้าใจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็การการทำให้มันทำได้นานอะอันเนี้ยมากกว่าที่ที่ที่เป็นคีย์หลักคือทำให้มันเป็นเหมือนการกินการนอนการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแบบ
อืม
blend ไปกับชีวิตแล้วมีความสุขอย่างที่บอกใช่แต้วเลยมองว่ามันไม่ใช่การทำอะไรที่แบบ short term แต่ว่ามันคือการที่เราแบบ live with it ไปกับชีวิตนี้ที่เราอยากจะ
อืม
choose ว่านี่คือไลฟ์สไตล์ของเราที่เราอยากจะมีสุขภาพที่ดีและน้ำหนักที่เราโอเคอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของตัวเลขแต่ว่าให้โฟกัสที่ feeling ที่ความรู้สึกแล้วก็ที่สุขภาพค่ะ
อืม
ก็คือ enjoy ไปกับชีวิตสุขภาพ
ใช่ใช่
ใช่
ดี
ใช่ครับใช่ครับเราเราเราต้องมีชีวิตที่มีความสุขแหละเราเราแบบว่าหุ่นดีหรือผอมแล้วแล้วชีวิตไม่มีความสุขก็ก็เท่านั้นแหละนะมันมันไม่ไหวเรา
ใช่ค่ะ ใช่ อืมถูก ใช่ค่ะ
เราก็ต้องเอ่อใช้ชีวิตแบบคนปกติแหละฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
<laughs> ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม